สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุที่เลิกทั้งที่ยังรัก ย้อนปมรักร้าว โอ๋ ภัคจีรา ติ๊กเจษฎาภรณ์ที่หลายคนไม่เคยรู้ เป็นอีกหนึ่งอดีตคู่รักที่หลายคนเพิ่งรู้ว่าเขาเคยคบกันอย่าง ติ๊กเจษฎาภรณ์ โอ๋ ภัคจีรา ซึ่งทั้งคู่ต่างเป็นรักแรกของกันและกัน แถมคบกันตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการบันเทิง แต่ท้ายที่สุดก็ต้องเลิกลากันไป ซึ่งเรื่องราวที่ต้องเลิกกันไปหลายคนก็ตามไม่ทันว่าพวกเขามีปัญหาอะไรกัน ซึ่งสาเหตุที่ต้องเลิกกันนั้น วงในหมอว่าสาวโอกำลังดัง แต่ติ๊กยังไม่ดัง เพราะเพิ่งเข้าวงการบันเทิง ติ๊กเป็นหนุ่มที่ขี้หึงมาก ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน ไปมาหาสู่กันที่บ้านตลอด และมีปัญหากันมาตลอด เข้ากันไม่ได้ เพราะสาวโอมีเพื่อนเยอะ ชอบสังคม แต่ติ๊กไม่เอาไม่เที่ยวเลย ทำให้กลายเป็นปัญหาที่ไม่เข้าใจกัน แต่ทางด้านสาวโอก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว มาหึงหวงกันก็เกิดความไม่สบายใจ จนถึงวันที่ต้องจากกันไป ต่างคนต่างทำงาน ต่างทำหน้าที่ของตัวเอง และมีครอบครัวแสนอบอุ่นไปแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ